เจ้าของเก่าแต่งมาเพิ่มด้วย ไม่ว่าจะกระจกที่มีลายคาร์บอนนะฮะ ตัวลำโพงด้านในที่แต่งไฟมาเป็นไฟสีแดงๆนะครับ แล้วก็ออปชั่นรอบคันเนี่ยตัวรถดูดีน่านำไปใช้อยู่แล้วนะครับ ขนาดตัวไฟเนี่ยเจ้าของเก่ายังติดฟิล์มกันมาด้วย เพิ่มความดูดีหรือเขาเรียกป้องกันให้ไฟเนี่ยยังดูใหม่อยู่นะฮะ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Top 10 KB Auto นะครับ เริ่มปีใหม่นะครับ ปี 2565 นะครับ ผมนำรถดีๆ มารีวิวให้กับคุณผู้ชมได้ดูอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมนำรถที่ขึ้นชื่อด้วยคำว่าเทอร์โบแต่เป็นรถอีโคคาร์ที่ประหยัดน้ำมันอย่าง Honda City 1.0 RS Turbo กลับมากับรถสภาพใหม่นะครับ อย่าง Honda City 1.0 RS Turbo นะครับ รถ Honda City 1.0 RS Turbo คันนี้นะครับ เป็นรถปี 2020 นั่นเอง จดทะเบียน 2020 ก็คือใช้มาแล้ว 1 ปีนะครับ กับไมล์ที่ใช้ไปแล้ว 24,000 กิโลเมตรนะครับ ถือว่ากลางๆนะครับ แล้วก็ตัวรถสะอาดดูดีนะครับ รถรับประกันเหมือนเดิม ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยน้ำท่วม ไม่เคยพลิกคว่ำนั่นเองนะครับ ตัวรถเจ้าของเก่าแต่งมาเพิ่มด้วย ไม่ว่าจะกระจกที่มีลายคาร์บอนนะฮะ ตัวลำโพงด้านในที่แต่งไฟมาเป็นไฟสีแดงๆนะครับ แล้วก็ออปชั่นรอบคันเนี่ยตัวรถดูดีน่านำไปใช้อยู่แล้วนะครับ ขนาดตัวไฟเนี่ยเจ้าของเก่ายังติดฟิล์มกันมาด้วย เพิ่มความดูดีหรือเขาเรียกป้องกันให้ไฟเนี่ยยังดูใหม่อยู่นะฮะ ราคาป้ายแดงนะครับเมื่อ 1 ปีที่แล้วนะครับอยู่ที่ 739,000 บาทนะครับ แต่ตอนนี้ในเต็นท์ของเราผมขอปล่อยเลยนะครับ 618,000 บาทสำหรับใครนะครับที่สนใจเจ้าตัว Honda City 1.0 RS Turbo นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษเป็นตัวท็อปที่สุดในรุ่นแล้วก็แรงมากด้วย คือเป็นเครื่อง 1,000 cc ที่จัดว่ามีแรงที่เยอะอยู่แล้วนะครับ ใครสนใจเจ้าตัวคันนี้ติดต่อเข้ามาที่เพจของเรา Facebook KB Auto ขายรถยนต์มือ 2 คัดรถคุณภาพนั่นเอง และสำหรับใครนะครับที่ซื้อรถของเราตัวนี้ไปนะครับ ผมพูดได้เลยว่ายังมี warranty ถึงปี 2023 นะครับ ถึงปีหน้าเลยนะครับ ดีจริง ๆ นะฮะ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาดูสภาพตัวรถรอบคันแล้วกันนะครับว่าผ่านการใช้งานมาสภาพตัวรถเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เจ้าของเก่าถือว่าเป็นคนที่ดูแลรถแล้วก็แต่งรถนิดนึง โอเค เรามาดูสภาพตัวรถกันดีกว่านะฮะ เริ่มกันที่ไฟด้านซ้ายไม่ใช่ไฟด้านขวานะครับ ไฟด้านขวาเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED นะครับ ที่เห็นแปลกๆ เป็นคราบเป็นอะไรเนี่ย ไม่ใช่อะไรนะ คือเจ้าของเก่าติดฟิล์มที่ตัวไฟมาเลย คือสภาพแบบหายห่วงเลยรอยเม็ดหินรอยอะไรเนี่ยไม่มีแน่นอน แต่ว่ามันไปโดนกับที่ตัวรถแทนนะเนี่ยดูรอยเม็ดหินดิเนี่ย ชี้จิ้มให้ดูเลยว่า คือรถคันนี้เนี่ยเป็นสีเดิมๆจากโรงงานนะ เราไม่มีการทำสีมาเลยนะครับ คือใครได้ไปเนี่ยสีเดิมเลยนะฮะ ก็ประมาณนั้นสภาพนั้นกระจังหน้านะฮะแต่งมาเหมือนกันตรงโลโก้ Honda เห็นว่ามีสีน้ำเงินเป็นขอบนะฮะแล้วก็มีสีดำนะฮะแล้วก็เป็นโครเมียมเนาะแล้วก็ด้านล่างก็เป็นรังผึ้ง เดิมๆจากโรงงานนะฮะด้านหน้านะฮะตัว RS นะฮะสีแดงนะครับเป็น stroke สีดำสวยงามดูดีนะฮะไฟด้านซ้ายแบบโปรเจคเตอร์ LED ไฟด้านในเป็นหยักๆ แล้วก็ติดฟิล์มมาเหมือนเดิม สภาพไปเลย 90% นะครับ โอ้สะอาด clean ดูดีแน่นอน daylight ก็อยู่ด้านในเหมือนกันนะจ๊ะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกนะครับ โอเค สภาพผ่านการใช้งานมาแล้วนิดหน่อย แล้วก็ลิ้นล่างนะครับ หรือสเกิร์ตนะครับ เป็นลายคาร์บอนเดิมๆจากโรงงานนะฮะ พร้อมตะข่ายรังผึ้งนิดหน่อยนะฮะ และนี้ก็ ที่ดึงยามฉุกเฉินนะจ๊ะ ไฟตัดหมอกด้านขวาเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่แม็กดีกว่า แม็กตัวนี้นะเป็นสีรมควันหรือเปล่า ไม่ใช่ แม็กตัวนี้เป็นสีดำตัดสลับสีโครเมียม แต่ก็สีดำก็เยอะเหมือนกัน ก็โอเคดูดีนะฮะ ตัวยางเป็นขอบ 16 เนื้อยางเนี่ยถือว่ายังเห็นเป็นร่องชัดเลยดูดิ สวยงาม ยางปี 2021 โอ้โหดูดีจริงๆดูเนื้อยางให้ดูเนื้อยางหน่อย โอ้โห เนื้อยางแบบโอเคมาก ลงแว็กลงอะไรให้ตัวรถดูน่าเอาไปใช้นะฮะอย่างโยโกฮาม่านั่นเอง กระจกนะฮะ เจ้าของเก่าติดมาเป็นลายคาร์บอนนะครับ ก็เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถแล้วกันนะ ไม่มีกันสาดนะ ไม่มีกันแดด โอเค มือจับเป็นแบบ keyless นะ แต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าด้านในเนี่ยเห็นเป็นรอยเล็บเยอะเหมือนกันเนี่ยรอยเนี่ยตรงเนี้ย พูดตรงๆรีวิวตรงๆเลยนะ เห็นรอยนิดนึง แล้วก็จับแล้วก็เปิดได้เลยกุญแจอยู่ด้านในไม่เป็นไร ด้าน ผู้โดยสารก็มีรอยเหมือนกันเนี่ยเห็นปะ โอเค แม็กล้อหลังด้านขวานะครับ สภาพสวยงามดูดีไม่บาดกับฟุตบาทมานะ โอเค ไม่รอยมีรอยถลอก ยางก็โอเคเนื้อยางลึกดูดี นะ ยางปี 2021 ใหม่มาก ดูดีมาก ด้านหลังนะไฟเป็นแบบ LED หูดูดียาวมาเลย มันนูนออกมาด้วยนะไฟอ่ะ เห็นปะ มีโลโก้ RS สีแดงนะครับ มีสปอยเลอร์สีดำตัดกับตัวรถให้ดูดีดูดุมากยิ่งขึ้น แล้วก็ด้านหลังมีกล้องหลังบวกกับ Parking Sensor อีก 2 จุด มี diffuser ด้วยนะฮะ ด้านล่างเนี่ยเป็นแบบลายคาร์บอน โอ้โห ดูดีนะฮะ นะซิตี้ก็ประมาณนี้ ด้านหลังเดี๋ยวเปิดเลย เปิดได้เลย นี่มีพื้นที่นะฮะ แต่แผ่นรองไม่มีเขียนว่าซิตี้นะ อันนี้แผ่นรองไม่มีตัวอะไรเลย เปิดขึ้นมาเราก็จะเห็นเป็นยางอะไหล่นะจ๊ะ พวกอุปกรณ์น่าจะอยู่ตรงนี้นะ อุปกรณ์น่าจะอยู่ข้างใน นะ มีฟอยล์ด้วย แต่ว่าแม่แรงอยู่นี่ไง มองไม่เห็น นี่แม่แรง โอเคนะครับ ก็เก็บของได้ปกตินะฮะ ตามหลัก ไล่มานะฮะตัว ล้อแม็กด้านซ้ายด้านหลังนะฮะร่องรอยการใช้งานมีไหมขอดูชมอย่างช้าๆสภาพสวยงามดูดีนะฮะแล้วก็ตัวยางลึกใช้งานได้ต่อสบายๆมือจับนะฮะก็มีรอยเนี่ยเห็นชัดมากเลยเห็นปะรอยเล็บรอยข่วนเลยเนี่ย ขึ้นมานะฮะ มือจับด้านหน้าก็มีรอยนิดหน่อยนะฮะอันนี้ไม่ได้ติดฟิล์ม แล้วก็กระจกนะครับ มีลายคาร์บอนเหมือนกันแล้วก็ไฟเลี้ยวนะ ใช่ ล้อแม็กด้านหน้าด้านซ้ายนะฮะเป็นสีโครเมียมตัดสลับสีดำมีโลโก้ Honda นะครับร่องรอยการใช้งานร่องรอยการบาดฟุตบาทเบียดอะไรเนี่ยไม่มีนะฮะแล้วก็ตัวยางใช้ได้ดูดีโยโกฮาม่า รอบคันประมาณนี้นะอย่างที่ผมบอกเลยว่ารอยถลอกรอยสะเก็ดเม็ดหินเนี่ยมีอยู่ประมาณด้านหน้านิดนิดหน่อยหน่อย ตอนนี้เราอยู่กันที่ด้านในของเจ้าตัว City RS Turbo นะครับเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นกันเลยเป็นเบาะ Alcantara ด้ายแดงนะครับเบาะ Alcantara ด้ายแดงก็คือมันจะเป็นหนังตัดสลับผ้านั่นเองนะฮะดูดิด้ายแดง ตรงนี้เนี่ยจะเป็น ดูดิโอ้โห ดูแบบ ไม่เก่า แล้วก็ไม่ใหม่นี่ สภาพโดยรวมดูดีนะแต่ว่า คือ City เนี่ยมันเป็นแบบ manual นะขยับเองปรับเองแล้วกันนะจ๊ะ จอเนี่ย ถือว่าใหญ่นะใช้ได้เนี่ยอันนี้วิทยุเปิดฟังปกติ เบา volume ก่อน <laughs> โอเคไปดูกันที่กล้องหลัง นี่กล้องหลังก็ อย่างที่ผมเคยพูดไปนะว่า City เนี่ยกล้องหลังมันไม่ค่อยชัดเว้ยแบบเอาจริงๆเลยนะแต่ว่าโดยรวมมันใช้งานได้มันมีเรดาร์เนี่ยมีมุมให้ปรับถึง3มุมเหมือนกัน แต่ว่ากล้องมันก็ไม่ได้แบบชัดมากแต่โดยรวมถือว่าใช้งานได้นะฮะ แล้วก็มีโหมด Econ ด้วยนะจ๊ะ ลำโพงสีแดงดูไป เจ้าของเก่าแต่งมานะฮะทั้งสองฝั่งนะฮะเป็นสีแดงนะฮะแล้วก็แผ่น scuff plate ก็มี City เหมือนกันแอร์เย็นเฉียบปกติ ปรับอุณหภูมิแอร์ตรงนี้หมุนได้เลย หรือไม่จะกด on off ก็ได้นะฮะแล้วก็ อุณหภูมิหรือองศาปรับตรงนี้ นะฮะ เกียร์ก็ปกตินะจ๊ะเบรกมือ ใช้งานได้ปกตินะครับ พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบ multifunction cruise control นะครับมีด้ายแดงเดินรอบเลยนะฮะด้านซ้ายก็เพิ่ม volume เบา volume รับโทรศัพท์วางโทรศัพท์นะฮะด้านขวาก็จะเป็น cruise control และด้านหลังแถมมาให้เป็นแบบ paddle shift สำหรับตัวท็อปอย่าง Honda City ไมล์รถคันนี้ใช้มาแล้ว 24,000 กิโลเมตรนะครับรถปี 2020 ก็คือใช้มารวมๆแล้วปีเดียว 24,000 แต่ยางใหม่ตัวรถแต่งมาเพิ่มกระจกก็ Kevlar ดูดีคือผมว่ามันก็โอเคนะแล้วก็ราคาหายไปตั้ง 100,000 กว่าบาท 100,000 นิดๆถือว่าโอเคแล้วก็รถสภาพใหม่ไม่เคยชนหนักไม่เคยน้ำท่วมไม่เคยพลิกคว่ำดูดีเบาะด้านคนขับก็ดูดีเหมือนกัน แล้วก็ด้านขวาเนี่ย ช่อง USB อยู่ทางขวา ผมไม่รู้ผมเคยรีวิวตัวนี้ มันจะมีช่อง USB อยู่ตรงนี้อยู่แล้วเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าเนี่ยมันมีช่อง USB ฝั่งนี้ด้วย 2 ช่องด้านขวา เดี๋ยวผมขึ้น insert ให้แล้วกันนะจ๊ะ เจ้าของเก่าเขาน่าจะมีการแต่งรถมาในระดับหนึ่งนิดนึง ก็คือมีช่อง USB เพิ่มมาด้านขวาเอาไว้เสียบสำหรับตัวลำโพงแล้วกันนะ แล้วก็ตัว Start Stop Engine อยู่ทางขวานะครับ เป็นตัวสีแดง แล้วก็ มันก็เข้าๆกันอะสีแดงสีดำดูแบบดูดันดูดี ด้านหน้ามีประมาณนี้ ตัวรถสภาพใหม่มากเบาะใหม่ทุกอย่างดูดี เข้าเกียร์ P และเราไปดูด้านหลังกันอ้าวนี่ ตัวกระจกยังไม่แกะเลย แบบ โคตรใหม่อะไฟใช้งานได้ปกตินี่ ไฟขาว พื้นที่ด้านหลังสำหรับ Honda City นะ ที่ผมนั่งมาผมรู้สึกว่ามันโอเค ไม่แคบ นั่งได้เครื่อง 1.0 RS Turbo ก็เป็นเบาะ Alcantara เหมือนกัน นะ โหโดยรวมใหม่มาก ดูดิเบาะด้านหลังเนี่ย ไม่มีร่องรอยการใช้งานอะไรเลยนะฮะ ข้อดีด้วยเพราะว่ามันเป็นเบาะ Alcantara มันไม่ค่อยเห็นรอยเหี่ยวอะไรเท่าไหร่ คือรถสภาพแบบโอเคอะใหม่จริง ๆ นะฮะ คอนโซลด้านข้างมันเรียบมากเลย มันจะเป็นแบบ เหมือนเป็นเนี่ยเห็นปะเดินด้ายแดงแล้วก็เรียบๆดำหมดเลย ไม่มีอะไรลำโพงเล็ก ๆ นิดหน่อยด้านแล้วก็ลำโพงตัวใหญ่ด้านล่างลำโพงตัวเล็กด้านบน แต่แผ่น scuff plate City อยู่ 4 ด้าน ก็สำหรับใครที่สนใจนะ เพราะว่าคันนี้เนี่ย ผมว่ามันก็โอเคนะขับรถในกรุงเทพเนี่ย แรงม้า อยู่ที่ 122 แรงม้า แล้วก็เป็นรถที่แบบดีไซน์ สปอร์ตแบบสปอร์ตแบบเล็กๆอะแบบ eco car ใครสนใจคันนี้ก็ฝากด้วยเลยกัน Honda City 1.0 RS Turbo มาดูสภาพตัวรถกันดีกว่านะครับ ด้านหน้าของเจ้าตัว City นะฮะ นี่ตัวน็อตเป็นสีแดงเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ค่อยๆไปนะฮะ สภาพสวยงามไม่มีรอยแกะรอยแงะนะฮะ โอเคเลย ถอยออกมานะฮะ เดี๋ยวเราจะไล่ขึ้นไปนะครับ นี่เราดูรอยลวดรอยนะฮะ วงกลมนะฮะ วงกลมสี่เหลี่ยมอะไรสภาพเดิมๆจากโรงงาน ไล่ตะเข็บขึ้นไปนี่ตะเข็บเดิมๆนี่ผมจับให้ดูเลยนะฮะ โอ้โห ดูดีจริง ๆ สติกเกอร์มอกสีเขียวอยู่ตรงนี้นะครับผมวงกลมนะฮะ แล้วก็นี่รอยเม็ดอาร์คนะครับ สวยๆงามๆดูดีนะฮะ รอยเม็ดอาร์ควงกลมรอยเม็ดอาร์คนะฮะ ตรงนี้ผ่านสภาพการใช้งานบ้างนะฮะ รอยเม็ดอาร์ครอยเม็ดอาร์ครอยเม็ดอาร์คดูดี โอ้เนียนกิ๊บดูดีเลยนะฮะ อันนี้ก็รอยเม็ดอาร์คเหมือนกันนะฮะ ไล่มาเราเห็นวงกลมนะครับ นี่สติกเกอร์นี้นะลูกศรนะครับ ไล่ลงไปด้านซ้าย ไล่ลงไปช้าๆนะครับ ตะเข็บเดิมๆนี่เข็บนี่ โอ้โห ดูดีเลยนะครับ ไม่มีรอยนะฮะนี้หน่อยอันนี้นี่พูดปุ๊บมีปั๊บเลย รอยนิดหน่อย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวน็อตฝากระโปรงด้านขวานะครับ สีแดงเหมือนกันเดิมๆจากโรงงานไม่มีรอยแกะรอยแงะสภาพดูดีดูดิสติกเกอร์บาร์โค้ดอยู่ตรงนี้ นี่ โอเคนะฮะ น็อต แก้มด้านขวาโอเคเดิมๆนะฮะแล้วก็คานหน้าเนี่ยมองไม่เห็นอะไรแล้วอะมันเป็นแบบพลาสติกหมดเลยแต่เรามาดู QC กันเลยดีกว่าตัดหมดไปดูที่ QC นี่ตรงนี้ QC นะฮะ แล้วตรงนี้ นี่ตัวน็อตตรงนี้ QC นะฮะนี่ แสงมันเข้ามองไม่เห็นนะไม่เป็นไรมานี่มานี่นี่มาตรงนี้ รถปีเดียวเท่านั้นนะครับไว้ใจหายห่วงได้ สำหรับรถ 1 ปีนะครับผมพูดได้เลยว่าสภาพเครื่องในหรือเครื่องยนต์เนี่ยใหม่มากเครื่องเป็นเครื่อง 1,000 cc นะครับหรือ 1.0 นั่นเองนะครับ RS Turbo ด้วยนะครับเป็นเครื่องที่จัดว่ามีแรงม้าเยอะใช้ได้แรงม้าอยู่ที่ 122 แรงม้านะฮะแต่แรงบิดเนี่ยอยู่ที่ 173 นิวตันเมตรนั่นเองราคาขอย้ำอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้าตัว Honda City 1.0 RS Turbo นะครับราคาอยู่ที่ 618,000 บาทใครที่สนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้ที่ Facebook เพจ KB-Auto ขายรถยนต์มือ 2 คันรถคุณภาพนะครับเพจของเราเนี่ยมีทั้ง Facebook มี YouTube แล้วก็มี Line@ นะครับ Line@ เดี๋ยวผมขึ้น QR code ให้ตรงนี้ละกัน เข้าไปสแกนดูตัวรถได้นะครับที่เต็นท์ของเรามีรถมากกว่า 100 คันเลยแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามทุกเพจทุกแอปพลิเคชันด้วยละกันนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะได้รถที่เต็นท์ของเราแต่ไม่อยากเข้ามานะครับคุณดีลกับเซลล์ก็ได้นะครับเซลล์ของเรามีบริการนำรถนะไปให้คุณลูกค้าดูถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดอะไรอยู่ภาคไหนนะครับทางเซลล์ของเราไปหมดนะฮะเต็นท์ของเรานะครับอยู่จังหวัดกรุงเทพมหานครนั่นเองหรือว่าให้ search Google Map ก็ได้นะครับพิมพ์ว่า KB Auto นั่นเองเดี๋ยวผมขึ้น Google Map ให้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ต้อนรับปี 2565 นะครับก็มีโปรโมชั่นดีๆนะสำหรับใครที่บอกว่ามาจากคลิปที่ผมท็อป 10 เป็นคนรีวิวนะเอาไปเลยซื้อรถกับเรานะครับเติมน้ำมันฟรีเต็มถังเลยนะฮะแล้วก็ขัดเคลือบสีให้อีกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ป้ายเอาไปเลยพร้อมป้ายคันนี้นะป้ายสวยด้วยนะรถคันนี้ 195 เลขใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com